ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้พี่มีคอมโบตัวใหม่เป็นคอมโบเด็กแร้งคอมโบหนึ่งสี่นะครับทุกคนและสามารถเล่นได้นะครับเนาะทั้งโหมดสี่ วี สี่โหมดแรงธรรมดานะครับเนาะและทุกโหมดที่มีในเกมเลยนะครับสำหรับ ง่ายๆเลยนะครับก็คือคอมโบนี้ไปได้ทุกส่วนของเกมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของหนึ่งสี่นะครับเนาะหรือว่าสองสี่นะครับเนาะเล่นเป็นตี้กับเพื่อนหรือว่าเล่นหนึ่งสี่นะครับเนาะที่หลายๆคนอยากเล่นกันนะครับเนาะหรือว่าอยากแบกตี้ในทีมนะครับเนาะหรือว่าอยากแบกเพื่อนอยากแบกสาวอะไรประมาณนี้นะครับก็คือจุดประสงค์หลักๆเลยนะครับที่แบบว่าเราต้องมีนะครับในการแบกสาวแบกตี้นะครับก็คือหนึ่งเลยตั้งค่านะครับสองเลยคอมโบนะครับเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็สามารถแบกตี้ได้แล้วนะครับบวกกับฝีมือดีๆนิดนึงเท่านั้นเองนะครับก็แบกตี้ได้แล้วนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับถ้าเรามีคอมโบดีมีฝีมือนิดนึงนะครับก็มีใช้ไปกว่าครึ่งแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาแจกคอมโบเด็กแรงที่สามารถหนึ่งสี่ได้ละกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็คือ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะสำหรับตัวแรกนะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของ ไอนะครับเนาะก็คือจะพูดยังไงดีนะครับเนาะก็พี่บอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตัวนี้นะครับเนาะเป็นตัวที่แบบว่า โอไอออนนะครับเนาะก็คือหลายๆคนน่าจะรู้ดีนะครับสำหรับสกิลนะครับมันเป็นก้อนเลือดนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของดาชานะครับเนาะสำหรับดาชาก็คือจะเพิ่มนะครับเนาะหลังจากทำศัตรูล้มนะครับเนาะเพิ่มอัตราการยิงและเคลื่อนไหวเร็วนะครับพูดง่ายๆก็คือทุกครั้งที่ทุกคนยิงศัตรูล้มนะครับจะเคลื่อนไหวเร็วมากๆนะครับและบวกอัตราการยิงแบบรัวๆนะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับเนาะมันจะคอมโบกันเลยนะครับทุกคนกับโอไอออนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของมิเกลนะครับสำหรับมิเกลนะครับเวลาทำศัตรูล้มหรือว่าซ้ำศัตรูได้นะครับเราก็จะได้ในส่วนของเลือดเห็ดนะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็คือมันจะไปคอมโบนะครับกับโอไอออนนะครับเนาะก็คือแบบว่าสำหรับสกิลตัวแรกนะครับมันต้องได้ใช้เลือดเห็ดนะครับเนาะก็คือสามตัวนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่ามันจะไปคอมโบกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าถ้าสามตัวนี้ได้อยู่ด้วยกันนะครับก็ถือว่าจะโคตรโหดเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดเลยนะครับแล้วก็ต่อมาตัวสุดท้ายนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของตัวนี้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับเนาะก็คือ ตัวนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่าจะช่วยในเรื่องของ Ice Wall นะครับจะฟื้นฟู Ice Wall ให้ทนมากขึ้นนะครับเนาะและจะฟื้นฟูนะครับเนาะเรียกได้ว่าเอาง่ายๆก็คือเวลาทุกคนนะครับเนาะก็คือแบบว่าตั้ง Ice Wall นะครับเนาะหรือว่าทำอะไรกับ ice wall นะครับก็คือ ice wall ของเราจะทนทานมากขึ้นนะครับเนาะและจะช่วยในการเพิ่มเลือดฟื้นฟูเลือดของเราได้ด้วยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามันโคตรดีเลยนะครับเนาะเวลาเราตั้ง ice wall เวลาเราหนึ่งสี่นะครับหรือว่าเวลาเราดวลกันนะครับเนาะเราไม่มีเวลามาเติมเลือดอยู่แล้วนะครับเนาะ ice wall ก็ช่วยเราได้แน่นอนนะครับสำหรับคอมโบตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับและบวกกับสัตว์เลี้ยงก็คือเอาตัวเต่าไปนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าเอาตัวเต่าไปก็คือแบบว่าจะลดการเสียหายนะครับจากด้านหลังนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโคตรดีคอมโบนี้นะครับส่วนการ test ของพี่พี่มีการ test ให้อยู่นะครับเนาะมาเดี๋ยวเราจะไป test ให้ดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะพี่อาจจะไม่ได้เก่งเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับเนาะสำหรับการ test นะครับแต่ก็ถ้าดึงหัวก็พอได้อยู่นะครับเนาะแต่ถ้าจะให้เล่นแบบนี้นะครับพี่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับก็โอ้โหมีตัวเลยนะครับแค่ลงมาก็เริ่มมานะครับก็มีตัวเลยนะครับเราได้ซองแฝดนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับเรียบร้อยนะครับ down ไปหนึ่งนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าคอมโบโคตรดีโคตรแรงเลยนะครับและตัวนี้นะครับเนาะก็คือเพื่อนเรา down ไปแล้วนะครับเรามีแค่ซองแฝดเรียบร้อยนะครับก็ได้ไปหนึ่งตีเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแค่ลงมาเราก็ได้ไปหนึ่งตีแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าครั้งนี้นะครับเนาะก็คือเราโชคดีไปนะครับที่แบบว่าได้แค่ซองแฝดนะครับเนาะแต่เราก็สามารถนะครับเนาะเก็บตี้นี้ได้นะครับทุกคนและเดินมาไม่ไกลนะครับเจอตัวอีกแล้วนะครับอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็โอ้โหไม่ได้นะครับเนาะเขาตั้ง ice wall เร็วนะครับทุกคนไม่เป็นไรนะครับเนาะพี่จะเดินอ้อมมาทางนี้แล้วกันนะครับเรียกได้ว่าอ้อมมาทางขวาแล้วกันนะครับและให้เพื่อนของเราไปทางซ้ายแล้วกันนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นการบีบนะครับเนาะให้ศัตรูมาฝั่งเรานะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็มาดักตรงนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ายังไงก็ได้คิวแน่นอนนะครับทุกคนนี่นะครับเพื่อนเราไล่มาแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับมาอย่างนี้ก็แตกไปหนึ่งนะครับทุกคนนี่นะครับเราสามารถกดเป็นแบบนี้ได้นะครับถ้ามีศัตรูอยู่ใกล้มันจะดูดเลือดไปในตัวด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าโคตรจะดีเลยนะครับทุกคนนี่นะครับตอนนี้ก็ได้มาสามคิวแล้วนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเกมเกมนี้ไม่ค่อยเจอตัวเท่าไหร่นะครับเนาะวิ่งมาจนจะแบบว่าจะจบ map แล้วนะครับเนาะก็ยังไม่เจอตัวเลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าไม่เจอสักตัวเลยนะครับเนาะก็คือ นานๆจะเจอตัวหนึ่งนะครับเนาะแต่ก็เราไปรอลุ้นแล้วกันนะครับว่าเราจะเจอหรือเปล่าโอ้โหเห็นตัวอีกแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะจุดนี้นะครับทุกคนโอ้โหตายไปหนึ่งนะครับเพื่อนเราได้คิวนะครับแต่จุดนี้นะครับเราจะทำให้วอลแล้วกันนะครับเพราะว่าเหลือตัวสุดท้ายนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะและตรงนี้นะครับเนาะจะเป็นยังไงนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะเขาก็กระโดดลงไปแล้วนะครับและหาเหลี่ยมยิงตรงนี้นะครับก็คือไม่ได้เลยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับเขาก็กระโดดลงไปแล้วนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับเขาต้องไปซุปนะครับเนาะพี่ก็จะตัดขวามาแล้วกันนะครับเนาะโอ้โหระหว่างทางก็เจอในส่วนของศัตรูนะครับทุกคนนี่เลยนะครับมันคล้ายๆลิงนะครับเมื่อเราเจอศัตรูนะครับเราก็สามารถกดได้และตั้ง ice wall ประมาณนี้ได้นะครับทุกคนนี่นะครับเราตั้ง ice wall ก็คือมันจะช่วยเพิ่มเลือดให้เรานะครับไม่ใช่น้อยๆเหมือนกันนะครับทุกคนก็คือ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับและไอวอลของเราก็จะแข็งแกร่งมากขึ้นด้วยนะครับเนาะและอยู่ในนี้โคตรเยอะเลยนะครับทุกคนไม่เป็นไรนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับพี่ก็จะขึ้นไปครบตรงนี้แล้วกันนะครับมาดูแล้วกันนะครับเนาะว่าจะมีคนขึ้นมาหาเราหรือเปล่านะครับทุกคนสำหรับตรงนี้นะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะคนเยอะเกินนะครับไม่รู้ว่าพี่จะรอดหรือเปล่านะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกนะครับว่าพี่มารีวิวคอมโบนะครับเนาะถ้าไม่ได้ที่หนึ่งก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับก็คือแบบว่าไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับพี่เก่งเฉพาะตั้งค่าแล้วก็ดึงหัวนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับทุกคนเรียบร้อยนะครับเนาะน่าจะได้เป็นหนึ่งตัวนะครับทุกคนสำหรับตรงนี้นะครับเนาะก็นี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแตกไปนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเราได้มีอีกหนึ่งคิวนะครับทุกคนโคตรแรงเลยนะครับและเจอตัวอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนนี่นะครับเพื่อนเราก็ตายแล้วนะครับเนาะแล้วเราก็มาชุบตรงนี้นะครับทุกคนเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับชุลมุนมากๆเลยนะครับและทุกอย่างของพี่นะครับก็ใช้ไปหมดแล้วนะครับโอ้โหเจอตัวอีกนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับเนาะก็คือเราเจอตัวนะครับไม่รอดแน่นอนนะครับเนาะช็อตแบบนี้นะครับโอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับเนาะแต่ก็เราได้ประมาณที่สามนะครับเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็คืออย่างน้อยเราก็ได้ซุปเพื่อนเรานะครับเนาะก็ถือว่า คอมโบนี้นะครับเนาะก็คือโคตรดีนะครับพี่ไป test มาแล้วนะครับเรียกได้ว่าผ่านจากพี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าโคตรจะดีเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่กำลังหาคอมโบดีๆอยู่นะครับเนาะก็คอมโบนี้นะครับพี่แนะนำให้ใช้ละกันนะครับเนาะอยากให้ทุกคนใช้ละกันนะครับเพราะว่าคอมโบนี้นะครับเนาะก็คือมันโคตรดีจริงๆนะครับเนาะเลือดเด้งขึ้นแบบว่าไม่หยุดเลยนะครับเนาะเวลาเราสังหารศัตรูได้นะครับทุกคนก็ถือว่าดีมากนะครับเอาไปใช้ได้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สมัครไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย